นะครับเดี๋ยวเราจะไปตรวจค่าแลคเตทกันนะครับเลยว่าถ้าใจไม่รักเนี่ยไม่ยอมเสียเลือดเสียเนื้อแน่นอน
สมมติเราวิ่งเครื่องนี้ หนึ่งเค เร็วที่สุด
คุณอย่าไปวิ่งให้มันทะลุกระจกออกไปนะ ฮะ
ประสบการณ์แบบนี้นะครับไม่มีขายในเซเว่นแน่นอน อยากได้ต้องทำอ่ะ
คือสิ่งที่ผมสร้างเขาเนี่ยวันนี้มันสะท้อนออกมาเป๊ะๆเลยไง
โอเคนะครับก็เดี๋ยวกำลังจะเดินทางละนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรวจค่าแลคเตทกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้นะครับค่าแลคเตทจะเป็นยังไง ไปกันเลยครับ ก็จะใช้เวลาในการเดินทางครับไปที่ยิมโค้ชนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผมก็จะไปทุกวันพุธนะครับกับวันศุกร์ตอนแรกก็คิดเยอะครับโอ้โหระยะทางมันค่อนข้างไกลนะครับแต่เราก็ถามตัวเองว่าเราจะเอาจริงไหมกับสิ่งนี้เราถามใจตัวเองอ่ะเราก็ได้คำตอบอ่ะจะบอกว่าถ้าเรามี why ที่ชัดเจนเดี๋ยว how กับ what ตามมาเอง why ก็คือว่าวันนี้คุณทำไปทำไมเออผมก็ตอบตัวเองนะเราจะมาวิ่งทำไมแล้วทุกคนก็รู้อะครับว่าการที่ผมจะทำอะไรเนี่ยผมจะโฟกัสแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นระดับท้ายแถวไม่ได้ผมต้องเป็นแถวหน้าเท่านั้นอ่ะเออการที่วันนี้เรามี why แล้วอ่ะคำว่า how เนี่ยเรื่องของวิธีการมันตามมาเองอ่ะนะครับไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคไม่ว่ามันจะเดินทางไกล ไม่ว่าจะฝนตกมีฝุ่นมันเป็นเรื่องของวิธีการนะครับถ้า why ชัดเจนเนี่ยวิธีการมาเองแล้วเราก็จะรู้ว่าในแต่ละวันเนาะเราควรทำอะไร what จะตามมาก็ช่วงแรกก็รู้สึกว่ามันไกลนะเพราะว่าบ้านผมกับยิมมันคนละฝั่งเลยอะตอนแรกเนี่ยผมซ้อมเองใช่ไหมครับก็ซ้อมกับโค้ชคนเก่าเนาะโค้ชคนเก่านี่ก็อยู่ปากช่องนะครับก็ส่งตารางมาให้ผมซ้อมก็รู้สึกชิลๆนะจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบซ้อมหนักอยู่แล้วนะครับเป็นคนที่บ้าพลังอยู่แล้วแล้วก็พอเราอยากจะทำได้มากกว่านี้ไกลกว่านี้เรารู้จุดอ่อนของเราเราต้องไปเสริมอะไรใช่ไหมครับก็เลยเข้ามาซ้อมกับยิมมิโทนะครับตอนซ้อมเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยอะนะครับแล้วเราก็ก่อนจะซ้อมเวทนะมันจะมีการปั่นจักรยานก่อนแล้วพอปั่นจักรยานมันเหมือนเราตัดแรงออกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะแล้วบางวันมันไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงบางวันนี้มันไปแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มาเวทเสร็จปั๊บไปวิ่งต่ออย่างเงี้ยช่วงแรกมันก็รู้สึกเบลอๆนะครับแล้วก็ตอนนั้นยังกินไม่ดีด้วยสมมติเราไปวันพุธใช่ไหมวันศุกร์เราไปอีกแล้วพอไปปั๊บเนี่ยรู้สึกโอ้โหมันทำไมระยะทางมันไกลยังวะเริ่มมีข้ออ้างขึ้นมาในสมองแล้วต้องเดินทางไปเป็นชั่วโมงอะแต่พอเราไปทุกวันทุกวันพุธศุกร์พุธศุกร์พุธศุกร์แบบเนี้ยนะครับสักพักเราก็เริ่มชินทุกวันนี้ก็การไปยิมที่เราซ้อมเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติไปละหนึ่งชั่วโมงเนี่ยในการนั่งรถเนี่ยเราก็หาอะไรทำไปฟังความรู้ดีๆฟังข่าวเศรษฐกิจฟังพอดแคสต์ก็จะใช้หนึ่งชั่วโมงเนี่ยในการเดินทางนะครับให้มีค่าที่สุดแล้วเราก็มีม้าดีนะครับเรามีม้าดีนะครับม้าเต็กเรานะครับล่าสุดเพิ่งจบ half ไปนะด้วยเวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบสี่โอ้โหจบดีกว่ากูอีกนะครั้งแรกกูยังชั่วโมงสามสิบเจ็ดนะครับในชั่วโมงสามสิบสี่นะครับมาราธอนเสาร์นี้ยังไงนะเออวันที่ยี่สิบห้านี้บุรีรัมย์เฮ้ยก่อนตอบคิดดีนะทำไม่ได้นี่หอนนะ
สามครึ่งพี่
เอ้ยเฮ้ย
สามครึ่งสามครึ่งแต่ผมมั่นใจว่าต้องได้น้อยกว่านั้นครับ
โอเคมันต้องมั่นใจดิสามชั่วโมงเท่าไหร่
สามชั่วโมงยี่สิบอ่ะ
กูเชื่อว่ามึงทำได้โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่ยิมโทโมฮอคครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าค่าเลือดของผมที่เคยตรวจกันมาแล้วเมื่อหกเดือนที่แล้วมาดูว่าพัฒนาการข้างในของผมเนี่ยเป็นยังไงมันไม่สามารถเห็นด้วยตาได้ใช่ไหมไอ้ค่าเลือดเนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีนะครับจากต่างประเทศแต่มันสัมผัสได้นะครับจากความรู้สึกในที่อยู่ในใจเอ้ยจริงๆแล้วตรวจไปแล้วนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแต่โค้ชบอกว่ามันเป็นโมฆะนะครับ
ไอ้ที่ test เมื่อกี้ไม่โมฆะนะไอ้ที่ test เมื่อกี้ไม่โมฆะนะ
โค้ชเพิ่งรู้ว่าไปปั่นจักรยานนะครับแบบโหดมาแล้วมา test เนี่ยค่าเลือดมันจะไม่ตรงแต่ผลปรากฏว่าค่าเลือดเนี่ยมันดีอ่ะเออมันดีดีก็คือผ่านมาตรฐานแต่โค้ชบอกว่าถ้าปั่นหนักมาแล้วเนี่ยค่าเลือดมันจะไม่ตรงแปลว่ามันจะดีได้มากกว่านี้นะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่าค่าเลือดผมจะเป็นยังไงเจอกันครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ถึงยิมเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมนะครับวันนี้การ test นะครับมันก็จะมีการวิ่งนิดๆหน่อยๆแหละการวิ่งเนี่ยมันต้องไปวิ่ง pace เดียวกับที่ที่เราจะแข่งเนาะแล้วจะดูค่าเลือดในการสะสมแลคเตตนะครับว่าเราสามารถถือ pace นั้นน่ะได้จบมาราธอนหรือเปล่านะครับ นี่ ถึงแล้วครับ โทโมฮอค
จะ warm วิ่งหรือจักรยาน เอาวิ่งดีกว่า
อืมได้
เอาวิ่งดีกว่าแต่ให้โบ warm วิ่งก่อนเพราะว่าเราไม่แน่ใจเดี๋ยวจักรยานแม่งไปซัด lactate แม่งพุ่งหรือเปล่าให้ warm วิ่งชิวๆก่อนประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีให้เครื่องมันติดหน่อยแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมว่าอากาศข้างนอกไม่ค่อยดี test บนลู่ไม่ต่างกัน
ตรงตรงเลย
ไม่ต่างกันตรงแน่นอน ซึ่งเราจะใช้ข้อมูลจากเมื่อเดือนหกเดือนหกปีที่แล้วเนี่ยเป็น pace กำหนดให้คุณวิ่ง
ครับเมื่อวันเสาร์โมคะ
ไม่ไม่วันเสาร์วันนั้นเนี่ยที่ test เนี่ยเพื่อจะดูว่า pace แข่งคุณนะ lactate จะสูงแค่ไหนแต่วันนี้ test เพื่อดู progress เพื่อดูพัฒนาการเลยว่าตั้งแต่ mark ของเดือนหกจนมาถึงวันนี้เนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยมันยกขึ้นแค่ไหนแต่ อันนี้บอกไว้ก่อนนะการ test เนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างปัจจัยความเครียดของนักกีฬาเองพอรู้ว่า test ปุ๊บเนี่ยมึงเริ่มเครียดละปัจจัยเรื่องของความล้าสะสมก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับค่าเลือดมันมากไม่เห็นปุ๊บโหมันมันสูงจังวะเพราะว่าสิ่งที่คุณเห็น progress ระหว่างหกเดือนที่ผ่านมามันทำให้คุณเห็นแล้วว่าเนี่ย half marathon คุณวิ่งเท่านี้จากวันแรกที่คุณมาคุณไม่มีทางวิ่งได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานมันมันชัดอยู่แล้ววันนี้เนี่ยแค่พวกเราต้องการเห็นว่าตัวเลขเนี่ยมันยืนยัน
ครับ
ตามนั้น นะครับแต่ว่าโอเคปัจจัยมันอาจจะมีเยอะตรงนี้บางทีตื่นเต้นแม่งบางทีวิ่งลู่ไม่ค่อยถนัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ยังไงก็ตามผมเชื่อว่าตัวเลขยืนยันชัดเจนเดี๋ยวลองดู
ได้ครับเมื่อวันจันทร์นี่แบบ รู้เลยพี่
โอ้ยมึง
เพจสามห้านี่แค่เอื้อม
หนักนะ
ความรู้สึกเหมือนตอนที่ไปแตะเพซีครับ
ผมให้เขาวิ่งโปรแกรมผมขนาดผมเขียนไปอ่ะผมยังแบบ แต่ผมรู้ว่าคือไอ้นี้วิ่งได้แหละแต่ว่าหนักอ่ะหนักก็พยายามเช็คกับโบอยู่ไงว่าแบบร่างกายเป็นไงวะ เพิ่งเจ็บลามาไม่นี่ก็บอกว่าฟื้นเนี่ยผมบอกว่าได้เขียนไปบอกว่าห้าม bias เด็ดขาดนะเว้ยเพราะว่าก่อนแข่งนี่ไม่จำเป็นต้องทุบตัวเองแล้วไง
อืม
วันนั้นผมให้เขาวิ่ง สิบสี่ เค ต่อเนื่องนะโดยหนึ่งโลสลับหนึ่ง หนึ่งโลโลแรกเนี่ยสามห้าศูนย์แล้วลงมาพักที่สี่หนึ่งศูนย์พักนะ
สี่
แล้วก็กลับขึ้นไปสามห้าศูนย์
อือฮึ
แล้วก็ลงมาพักสี่หนึ่งศูนย์ทำอย่างเงี้ยเจ็ดรอบ
อือฮึ
เจ็ดรอบเหรอพี่
เจ็ดรอบเลยสิบสี่โลไง
สิบสี่สิบสี่โล
แต่คนวิ่งยังไม่รู้
อืม ใช่ครับใช่ครับแต่มันทำให้เรารู้เลยว่าสามห้าศูนย์น่ะเพจสามห้าศูนย์มันอีกนิดเดียวอ่ะมันแตะได้แล้วอ่ะ
ทำไมรู้ป่ะนี่แหละนี่ไงนี่คือสิ่งที่เราต้องการเห็นเพราะว่าตอนนี้ threshold ของโบเนี่ยอยู่ประมาณสี่ สี่วันนั้นเราเล่นเราเล่นคือ push and pull ใช่ป่ะเราผลัก threshold ของโบเนี่ยจาก pace สี่เนี่ยขึ้นไปวิ่งที่สามห้าศูนย์ก่อน lactate มันก็จะสร้าง up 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 ขึ้นมาเจ็ดชุดนี่มันสร้างมาเยอะเลยแต่พอเราผ่อนลงเราไม่ได้ผ่อนลงให้โบไป jog ที่ pace หกเนี่ยเราผ่อนลงมาอยู่ที่แค่สี่หนึ่งศูนย์เองอะเพราะฉะนั้นกด lactate แม่งแบบแม่งต้องรีบหมุนแม่งกลับมาเคลียร์ให้ทัน
มันท่วมอยู่ ช่วงแรกผมก็สี่ศูนย์ห้านะพี่
เออถ้าเกิดคุณวิ่งไม่จบเนี่ยนั่นหมายถึงว่าระบบคุณแม่งยังไม่ดีแล้ว threshold คุณแม่งผิด threshold ไม่ไม่ได้อยู่ที่สี่ threshold ไม่อาจจะอยู่ที่ประมาณสี่หนึ่งศูนย์ สี่สองศูนย์แต่ว่าวันนั้นคุณวิ่งได้ไงคุณมั่นใจได้ไหม
วันนั้นกินเจลสีขาวไปนี่คือผมนอนไม่หลับเลย <laughs> นอนเที่ยงคืน กว่าจะหลับตีสองแม่งใจเต้นตึกตัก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 บอกเลยว่าซ้อมตอนกลางคืนก็จะมีปัญหาอย่างนี้แหละครับ มาเดี๋ยวเราไปวอร์มกันครับ
ไปวอร์มมา
เดี๋ยววันนี้มาดูค่าเลือดกันครับ สามห้าศูนย์นะครับอันนี้เป็นเพจ เป็นโลสุดท้าย ในมาราธอนเดี๋ยวมาดูกันว่าค่าเลือดเท่าไหร่
ชิวๆนะ
ชิวครับ
แรงมาก เนี่ย วิ่งประมาณเนี้ยสี่ สามห้าห้าสี่
หกดอกครับ ตอนนี้บอกเลยว่าถ้าใจไม่รักเนี่ยไม่ยอมเสียเลือดเสียเนื้อแน่นอน pace เมื่อกี้ชิลเลยคือวิ่งได้แบบยาวๆ รอบหน้าเนี่ยมาราธอนต้อง pace สามห้าศูนย์ให้ได้ ถ้าสมมติเราวิ่งเกินมันความรู้สึกเป็นไงครับ
ถ้าเกินตรงนี้ใช่ไหมเกินไปนิดนึงเนี่ยคราวนี้แลคเตทมันจะเริ่มสะสมสะสมขึ้นแล้วคุณมันจะเริ่มล้าเริ่มล้าเริ่มล้ามากขึ้นละในจุดระยะเวลาที่คุณทนได้ไงคืออย่างที่พี่เจมบอกว่าถ้าร่างกายคุณเนี่ยแม่งเป็นคนที่แบบคุณยังอายุยังไม่เยอะคุณฝึกแบบนี้คุณทนกับความสูงของกรดแลคติกที่สะสมขึ้นมาได้มาก
อ๋อจะเริ่มล้าแล้ว
เดี๋ยวคุณลองดู all out คุณขึ้นมาเท่าไหร่
ครับ ก็คือถ้าถ้ามันเกินแลคเตทปุ๊บเนี่ย
มันเกิน threshold ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเริ่มนับถอยหลัง ว่าคุณทนได้นานแค่ไหน
เพราะว่าวิ่งรอบที่แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าระบบตรงข้างตรงเนี้ยยังไปได้อีก
เออ
ไม่รู้สึกเหนื่อยเลย
เออแต่เริ่ม
แต่ขาไป
เออใช่
มันมันเป็น
ใช่
กล้ามเนื้อยังอ่อนอยู่เลย
อืม โบวิ่งเครื่องนี้ หนึ่งเค เร็วที่สุดแต่ระวังตกลงมานะเว้ยใจเย็น เราไม่มีเราไม่มีตัวตัวที่แม่งล็อก
สรุปแล้ววิ่งไม่ได้
ต้องดึงไว้หน่อย
กันตัวกระเด็นออกมานะ เฮ้ย
ไม่เป็นไรวันนี้พี่ก็โดนแบบนี้แหละ
คุณอย่าไปวิ่งให้มันทะลุกระจกออกไปนะ ฮะเอาสามสองหนึ่งไป ตอนท้าย นะครับเอาไปไปไปรักษาไปห้าร้อยเมตร ทางรักษาทาง ดี ดีลำตัวไปข้างหน้าหนึ่งรอบสนามสี่ร้อยเมตร รักษาลำตัวไว้ดีรักษาฟอร์มไว้ ชนทางไปไปไป สองร้อยเมตร ได้อีก ได้อีก ไม่จับไม่จับรักษาตัวดีคอไว้เออ ห้าสิบเมตร สองสามแปดสามเก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่ ห้า สี่สี่
อ่า
โอ้ย
เปิดแรงเลย
ไม่เป็นไรต้องนี้แหละ พอเอาต้องนี้ กดไปเลยดิ รองเท้านี่กี่กิโลแล้ววะเนี่ย
<laughs> ซื้อคู่ใหม่เหรอพี่
เออวันแข่งใช่ป่ะดี
ใช่ครับ สีใหม่เลย
ดี อ่ะจบแล้วเว้ย
Yes เจ็ดลูก ตอนแรกวิ่งสองสองสักพักมันเริ่มหนืด มันเริ่มหนืดที่ต้องมันหนักอ่ะ เหมือนมันมีเวทด้วยอ่ะมันยากกว่าถนนนะบอกเลยใช่ตอนหลังก็เริ่มลงมาหน่อยสองสาม สองสี่แล้วก็โฮไว้สองห้าอะไรประมาณนี้แล้วก็มาเร่งตอนสุดท้ายไปมาดูพัฒนาการตั้งแต่เดือนหกเดือนมิถุนาครับเดี๋ยวมาดูกันว่าพัฒนาไปแค่ไหนเมื่อกี้ตอนวิ่งพันเมตรนี่รู้สึกเลยกล้ามเนื้อตรงเนี้ยขึ้นมาเป็นลูกเลยมันใช้แรงดึงไงมันไม่ใช่ถนนมันหนักนะเดี๋ยวมาดูพัฒนาการครับจากนักวิ่งมือสมัครเล่นตอนนี้กลายมาเป็นนักวิ่งมือสมัครจริง
คือเราดูจากผลที่วิ่งอ่ะแม่งก็ชัดเจนมากอยู่แล้วแต่ดูจากผล test นี่ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยเราเวลาผมดูคุณเนี่ยมันก็ดูจากเรื่องของตัว pacing กับ heart rate เพราะเราไม่ได้ไปเจาะดูทุกครั้งใช่ไหม
ครับ
heart rate ที่ pace เดิมเนี่ยแม่งค่อยๆตกตกตกต่ำลงมาเรื่อยๆเนี่ยจริงๆก็คือกึ่งๆนักกีฬาอาชีพได้แล้วแต่ณวันนี้เนี่ยที่ที่เราคุยกันเบื้องต้นอะนะว่าหนทางมันยังอีกไกลเพราะว่า วี โอ ทู Max ตัวเดียวไม่ได้ชี้วัดว่าคุณจะวิ่งได้เร็วแค่ไหนโดยเฉพาะเมื่อคุณพูดถึงกีฬาระยะไกล
ครับ อืม
วี โอ ทู Max ไม่ได้เป็นตัวที่ชี้ขาดว่าคุณจะชนะ
ครับ
ถ้ายิ่งสั้นคุณยิ่งได้เปรียบแต่ถ้าคุณบอกว่าเป้าหมายคุณเป็นมาราธอนเนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวนะครับแต่อย่างน้อยคุณมีตัวนี้ขึ้นมาแล้วมันก็เป็น
อืม
target ที่เราวางแผนไว้ตรงนี้แหละครับว่าเราต้องการเอา
ครับอืม
วี โอ ทู Max คุณขึ้นแล้ววันนี้เนี่ยขึ้นมา
แปลว่ามีแวว
ใช่คุณต้องขอบคุณโค้ช A ด้วยเพราะว่า วี โอ ทู Max ที่ขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าจากการซ้อมจากการทำ
อืม
strength training นะครับเมื่อกล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้นมันก็ใช้ออกซิเจนได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นหกเดือนเนี่ยมันลด
ครับ อืม
threshold ลงมาจาก สี่ยี่สิบห้า มาเป็น สามสี่สี่
ปีศาจชัด
สามสิบ กว่าวิต่อนาทีต่อกิโลนะ
ๆครับ
แล้ววันนั้นวิ่ง half marathon สามนาทีห้าสิบ สามห้าศูนย์ สามห้าหนึ่ง นะถ้าเป็นสนามทางเรียบๆเนี่ยคุณน่าจะวิ่งได้อยู่ประมาณ สามสี่ห้า มันก็ก็อย่างที่ผมบอกคุณว่าน่าจะอยู่ประมาณชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงยี่สิบห้า
ใช่ครับ ครับ
ตัวเลขไม่เคยหลอก เป๊ะเลย
เดี๋ยวมันจะบอกเลยใช่ไหมครับ
คือสิ่งเหล่านี้มันบอกแต่ว่าเวลาโบวิ่งจริงเนี่ยโบก็ประเมินด้วยความรู้สึกตัวเองด้วยนะแต่อย่างน้อยมันเป็น
ครับ
guideline ให้คุณมั่นใจได้
ครับแต่สี่นี่คือผมมั่นใจแล้ว
อ่า
มันรู้สึกชิว
คือร่างกายมนุษย์อ่ะมันไม่ใช่ รถยนต์มันไม่ใช่หุ่นยนต์อ่ะใช่ป่ะถ้าวันนั้นคุณ feel good แต่ขอให้มัน feel good หลังจากประมาณยี่สิบห้าโลขึ้นไปแล้วคุณต้อง
ๆอืม
feel good นะคุณอย่าเพิ่ง feel good ตอน early ว่าแบบโหแม่งสิบโลแล้ว feel good จังเว้ยไปเลยไม่ไม่เอา
ครับ
ผ่านยี่สิบห้าโล checkpoint ผ่านสามสิบโลวันนั้นเราดูกันแล้วนะประมาณสักเจ็ดโลสุดท้ายผมว่าคุณคุณใส่ได้
ครับแต่ต้องใส่เผื่อตะคริวกินนะ <laughs> ห้ามหนักเกิน
นี่คือนี่นี่คือสิ่งที่ผมเป็นห่วงเพราะว่าผล test ออกมาเนี่ยมันคือสิ่งที่ผมสร้างเขาเนี่ยวันนี้มันสะท้อนออกมาเป๊ะๆเลยไงว่าเราเราต้องการ build up วี โอ ทู max เขาเพราะฉะนั้นไออัตราการสร้างกรดแลคติกเขาไม่ได้หายไปไหนเขายังแดงเต็มเทือกนี่เลยเนี่ย
อืม
เนี่ยยังแดงเต็ม max อยู่เลยแต่ว่าดู วี โอ ทู max เขาก็แดงเต็ม max เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอบล็อกต่อไปรับรองคุณกดต่ำลงมาจากสองห้าศูนย์แน่นอนสองสี่สิบกว่าคุณลดตัวนี้ลงมา threshold คุณขยับแน่นอนเลยณวันนี้หกเดือนเนี่ยเอาเท่านี้ก่อนขยับทีละเป้าทีละเป้า
ครับ อืม
นะแค่นี้ก็ปีศาจแล้ว
ครับ
ประมาณนี้
โอเคครับขอบคุณครับ
โคตรเยี่ยมเลย
วันนี้ก็ทำให้มั่นใจเลยครับพอเราเห็นตัวเลขไงจริงๆไม่ต้องเช็คก็มั่นใจอยู่แล้วมันความรู้สึกมันได้อะความรู้สึกมันได้ตั้งแต่จบฮาฟมาราธอนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วแต่นี่ก็มาตอกย้ำความเชื่อให้มันเป็นตัวเลขไงพอเราเห็นการพัฒนาใช่ไหมครับเห็นตัวเลขว่าโหเราพัฒนาขนาดเนี้ยจาก วี โอ ทู Max แบบหกสิบประมาณ หกสิบจุดห้า ตอนนี้มันขึ้นมาโค้ชบอกว่าแวว Elite ออกเลยนะ <laughs> ขึ้นมาเจ็ดสิบสี่นะครับมันโคตรแบบภาคภูมิใจในตัวเองแล้วพอเราทำได้เราพัฒนาใช่ป่ะเราอยากจะทำอีกอะแล้วเราก็อยากจะทำมันมากอีกเป็นเท่าๆเป็นเท่าๆก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูไปแช่น้ำต่อนะครับใกล้ถึงวันละต้องไป recovery ให้กล้ามเนื้อกลับมาให้ได้โอเคนะครับก็วันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอยากแข่งมากเลยตอนนี้ร่างกายพร้อมปะทะสี่สิบสองแล้วบอกเลยว่าประสบการณ์แบบนี้นะครับไม่มีขายในเซเว่นแน่นอนอยากได้ต้องทำอ่ะมันเราจะรู้เลยว่าโอ้โหแบบมันได้ self-esteem มากๆนะเดี๋ยวต่อไปเราจะไป Recovery นะครับด้วยการแช่น้ำอุ่นน้ำร้อนสลับนะก็หลังจากวันนี้นะวันนี้วันอังคารใช่ไหมครับเราแข่งวันเสาร์ก็ไม่มีซ้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิ่ง jog ๆกันนะน่าจะเป็นเขาใหญ่นะครับตอนนี้กรุงเทพฝุ่นเยอะมากฝุ่นมันไปหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับเดี๋ยวไปซ้อมกันที่เขาใหญ่นะครับไปบ้านอีกหลังหนึ่งของผมเนาะไปเดี๋ยวเราไปกันเลย ฟึบ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ นะครับเราถึงแล้วตอนนี้ สวัสดีครับที่ที่จองไว้ครับ
ออนเซ็นอยู่ในนี้ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวแช่ห้องนี้นะ
อันนี้เปลี่ยนชุดห้องนี้ แช่ห้องนู้นโอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันก่อน โอเค พร้อมเลยเดี๋ยวเราจะไปแช่ออนเซ็นก่อนนะครับก็สลับร้อนเย็นแล้วก็เดี๋ยวไปนวดต่อ Recovery บรรยากาศน่าแช่มากเลยน่าไปทำที่บ้านนะ เดี๋ยวเราจะมาแช่น้ำน้ำอุ่นก่อนนะครับ พร้อมละพร้อมละ การแช่น้ำอุ่นนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นการที่ทำให้เลือดของเราเนี่ย มันไหลเวียนดีนะครับแล้วก็ถ้ามีการแช่สลับร้อนเย็นร้อนเย็นเนี่ยมันก็เหมือนไปฟีดเลือดในอุณหภูมิที่ต่ำใช่ไหมทีนี้พอมาโดนความร้อนเนี่ยอุณหภูมิมันลดปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งพอวิ่งแรงเนี่ยเลือดเราก็จะไปรักษา ส่วนที่เราที่เราไปทำลายมานะครับมันก็คือจริงๆแล้วการออกกำลังกายมันก็คือการทำลายเขาเรียกว่าอะไรสร้างรักษาทำลายเออนี่ โคตรเย็น โอ้ โห เย็นจริงครับ สิบเอ็ดองศานะครับ ยิบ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 นะครับ โอ้ย ของเราเป็นอันนี้นะครับสลับร้อนเย็นสามนาทีครับช่วยลดการเจ็บปวดของร่างกายแล้วก็เร่งการฟื้นฟูจากความอ่อนล้านะครับมันมีสามอย่างนะครับในการที่เราจะแช่นะ ก็จะมีแช่น้ำร้อนเลยสี่สิบห้านาทีนะครับแล้วก็แช่น้ำเย็นสิบห้านาทีแต่ของเราเป็นอันนี้นี่ โอเคนะครับก็เสร็จแล้วได้แค่สามรอบนะครับไม่ถึงห้ารอบเขามาคอแล้วเขาบอกว่าถึงเวลานวดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปเปลี่ยนชุดนวดแล้วก็มานวดต่อนะครับสบายมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วตอนนี้หิวมาก ตั้งแต่ซ้อมไปยังไม่ได้กินอะไรนะครับมาที่นี่เลย ที่นี่คือแบบใกล้บ้านมากๆนะครับชื่อร้านเฟรมนะครับตรงนี้มันหลัง เดอะไนน์ครับมันก็ใกล้ดีแล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะครับนวดดีด้วยเดี๋ยวเรา อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเรากลับบ้านกันครับเดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกันวันที่ยี่สิบห้านี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางสักวันพฤหัสประมาณนี้นะครับวันพฤหัสน่าจะไปถึงเขาใหญ่ก่อนแล้ววันศุกร์ก็เดินทางไปที่บุรีรัมย์ครับเจอกันครับ